เข้าสู่ริ้วขบวนของเรา เป็นปีแห่งพุทธชยันตีครบรอบ 2,600 ปี แห่งศาสนามีดอกบัวฉัตรมาประดับเป็นงานศิลป์ค่ะ ยามฝนขาดน้ำแล้งพ่อช่วยไขปัญหา เศรษฐกิจพอเพียงนำร่องให้ของไทยพร้อมนำไปปฏิบัติเป็นแนวทาง พระแม่ฟ้ามิ่งขวัญองค์ราชันทรงงานศิลป์หัตถกรรมล้ำสมัย เกี่ยวพันก้อยร้อยสายใยถักทอเป็นผ้าฝ้ายผ้าไหมวิจิตรศิลป์
ถ้ามั่นใจ อ่าอ่า อ่า อ่าแล้วไม่เป็นไรอ่ะ
องค์สมเด็จพระเทพรัตน์
เออยังไม่เป็นไร
พระผู้ทรงพระเมตตาแด่วงการนาฏะคีตาดนตรี กวีศิลป์ทรงพระเมตตาให้สถานศึกษาให้ความรู้ภูมิปัญญาแก่เด็กที่อยู่ห่างไกล
หมดแผนกเลยเนี่ยหมดแผนกเลยนะเนี่ย
ขบวนของเรานะคะจะประกอบไปด้วยดอกไม้และสิ่งประดับต่างๆเราจะทำจากขวดน้ำกระดาษหนังสือพิมพ์และเศษวัสดุเหลือใช้ เป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นสีที่เราภูมิใจในรั้ววาสุกรี ออกข้างซ้าย จะติดไว้ด้วยความภาคภูมิใจ ถูกระเบียบถูกใจกดไลค์บัญชี
เออ
เราแข่งขันด้วยใจชนะด้วยใจมีน้ำใจนักกีฬาและลำดับต่อไปจะประกอบด้วยขบวนแฟนซีค่ะ
ขา อ่ากดไลค์ด้วย
และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่พวกเราชาวสีแสดทุกคนพร้อมใจ และมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ พวกเราชาวสีแสดขอกราบขอบพระคุณค่ะ ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสักนิดสิคะ
มีทีเด็ดอีกไหมคะสีแสด ถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียวนะคะ
กลับบ้าน อ่า
ทางเดียวกันไปด้วยกันอยุธยาวังน้อยค่ะมีใครจะไปไหมคะ